สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการเทรดเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอดูกราฟก่อนนะคะ ดูกราฟเลือกกราฟก่อน ว่ามีกราฟไหนบ้างที่เหมาะกับมือเรานะคะ ดูกราฟดูแนวดูเทรนด์ก่อนเนาะ แล้วค่อยเทรด อ่า ก่อนที่จิ๊บจะเทรดจิ๊บจะเลือกกราฟดูแนวดูเทรนด์ดูความแรงของแท่งเทียนนะคะ อันนี้เราคิดว่าเราน่าจะได้คู่ที่ต้องการเล่นแล้ว ดูแท่งเทียนปัจจุบันนะคะ เห็นได้ว่าสีเขียวกลืนกินแท่งสีแดง แล้วก็ดูพฤติกรรมของมัน โอเค แท่งเทียนสีเขียวกลืนกินแท่งแท่งเทียนสีแดง แล้วก็โดนแรงขายกดลงมาทิ้งไส้ยาวเลยนะคะ แล้วเราก็ตรงนี้เราวิเคราะห์ในใจละว่า เออถ้าเกิดว่าแท่งเทียนตัวนี้ขึ้นไปถึงแนวนะคะ ถึงแนวเกือบเกือบปลายไส้หรือปลายไส้ได้ก็ดี เราจะกดลง เป็นการกดลงทิ้งไส้เหมือนแท่งเทียนก่อนหน้านะคะ ที่ขึ้นไปเป็นแท่งสีเขียวแล้วก็ทิ้งไส้ยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแนวที่เราเลือกนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูว่าแนวตรงไหนนะคะ ก็คือแนวเนื้อเทียนสีเขียวสีแดงนะคะ ที่ที่เราเลือกเป็นแนวนะคะ เป็นแนวในการกด โอเค เพราะฉะนั้นเห็นแนวที่เราเลือกแล้วเนาะ เป็นแนวที่ใกล้ที่สุดแล้ว โอเค ก็แท่งเทียนปัจจุบันก็ขึ้นไปอะค่ะ ขึ้นไปแล้วก็โดนแรงขายกดลงมาปิดสีแดงทิ้งไส้ยาว ตามที่เราคาดนะคะ อันนี้ก็เป็นการกดแบบทิ้งไส้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวเทคนิคการกดแบบทิ้งไส้เนาะ ก็สวัสดีค่ะ